สวัสดีครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็น SET ร้อย The Series ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว ก็เป็นคิวของหุ้น BCH นะครับ อาจจะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันได้เลย อ่าเวลาผมเลือกหุ้นสักหนึ่งตัวนะครับ ผมก็จะดูอยู่สองปัจจัยใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับ ก็เริ่มจากการดูปัจจัยพื้นฐานก่อนนะครับ อ่าเราก็จะเริ่มจาก เว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้น BCH นะ เราก็ search ชื่อหุ้น BCH ไปเลยนะครับ เพื่อดูข้อมูลต่างๆของหุ้น BCH ผ่านเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้นะครับผม เนี่ยพอกดเข้ามาปุ๊บ ทีนี้เราอยากรู้ว่าหุ้น BCH เขาทำอะไรนะครับ ก็กดมาที่ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีสรุปมาแล้วนะครับ หุ้น BCH ก็คือหุ้นบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนนะครับ ลักษณะธุรกิจของเขาก็จะเป็นดำเนินธุรกิจในรูปแบบกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งมีโรงพยาบาลในเครือทั้งหมด สิบห้า แห่ง และโพลีคลินิก หนึ่ง แห่งนะครับ อ่า ก็กลุ่มของเขา กลุ่มโรงแรม เอ้ย กลุ่มโรงแรม กลุ่มโรงพยาบาลของเขานะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ กลุ่มนะครับ กลุ่มโรงพยาบาล เวิลด์เมดิคอล นะครับ กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ แล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลการุณเวชนะครับ และถ้าเราอยากดูเว็บไซต์ของบางกอกเชนนะครับ ก็กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ ก็กดไปดูที่ธุรกิจของเรานะครับ ตรงนี้ก็ไปที่ภาพรวมธุรกิจนะครับ อ่า เขาก็จะมีให้เราดูนะครับ ว่าโรงพยาบาลของเราครอบคลุม เก้า จังหวัดในประเทศไทย หนึ่งเมืองในสปป.ลาวนะครับ ก็มีโรงพยาบาลที่ลาวละนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีกลุ่มโรงพยาบาลอะไรต่างๆที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผม โอเค ก็สรุปเลยนะครับ ก็เขาทำโรงพยาบาลนั่นแหละนะครับ ก็ครบวงจรนะครับ ครบวงจรในโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลหลายๆคนก็คุ้นเคยกับกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้เราก็ย้อนกลับมาที่ set dot or dot th นะครับ เราต้องการที่จะมาดูงบการเงินนะครับ ก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ หุ้นโรงพยาบาล อ่า เป็นหุ้นแบบ defensive เนาะนะครับ การเติบโตของมันค่อนข้างที่จะเติบโตช้านะครับ การสร้างโรงพยาบาลหนึ่งแห่งก็ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับ เรามาดูรายได้รวมก่อนนะ รายได้รวมของ BCH นะครับ ในปี หกสอง กับปี หกสาม ก็จะอยู่ที่ราวๆ เก้าพัน ล้านนะครับ ปี หกสี่ กระโดดมา สองหมื่นหนึ่งพัน ปี หกห้า หมื่นแปด กระโดดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ การที่กระโดดมาเยอะโดยที่โรงพยาบาลใหม่ๆไม่ได้สร้างขึ้น หรือสร้างขึ้นในจำนวนที่มันน้อยนะครับ การที่รายได้รวมกระโดดขึ้นมา เพราะว่าอาจจะมีในส่วนของ ถ้าเป็นของโรงพยาบาลนะ หลักๆก็จะเป็นรายได้ประกันสังคมนะครับ ถ้าประกันสังคมมันวิ่งเข้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ รายได้รวมก็สามารถกระโดดขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้า ในชุดประกันสังคม มันออกไปนะครับ มันก็อาจจะกลับมา ที่รายได้รวมจริงก็ได้นะครับ คือในช่วงเนี้ยของโรงพยาบาลมันค่อนข้างที่จะผันผวนนิดนึงนะครับ ในเรื่องของรายได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของโควิดเนาะนะครับ มันก็จะมีการที่ คนก็จะเข้าโรงพยาบาลกันเยอะ ย้ายโรงพยาบาล อะไรการประกันสังคมก็จะย้ายไปย้ายมาเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับ บางที การที่จะดูงบของกลุ่มโรงพยาบาลในช่วง ที่สภาวะไม่ปกตินะครับ ก็อาจจะ อาจจะทำให้ดูพื้นฐานอาจจะพลาดไปได้นะครับ อาจจะดูในส่วนของงบการเงินอาจจะ คือการดูพื้นฐานมันก็ต้องดูงบการเงินด้วยใช่ไหมแล้วก็ดูในส่วนของตัวธุรกิจด้วยใช่ไหมครับ อาจจะทำให้ตัวงบการเงินอาจจะมีปัญหานิดนึงแต่ถ้าเราดูในภาพรวมของธุรกิจนะครับคือตัวโรงพยาบาลยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไง คนก็เข้าโรงพยาบาลอยู่ดีเนาะนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ของมันอ่ะ จริงๆมันควรจะทรงๆเพราะฉะนั้นควรจะอิงรายได้ก่อนที่จะเป็นโควิดซะมากกว่านะครับก็รายได้ รวมเฉลี่ยของ BCH จริงๆก็น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ เก้าพัน ล้านนะครับ เก้าพัน ล้านนะ แล้วก็ในส่วนของปีหกหกตอนนี้ผ่านมาหกเดือนนะครับ ห้าพันห้าร้อย ล้าน ก็ถ้าเทียบเป็นอย่างยางก็รายได้น่าจะประมาณหมื่นล้านนะครับโอเคก็ถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยก็อยู่ในระดับที่อยู่ เก้าพัน ล้านหมื่นล้านอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ กระโดดอะไรมากนะครับ เผลอๆรายได้มันเพิ่มเพราะว่าอ่ารับรับรายได้จากโรงพยาบาลใหม่ด้วยซ้ำถูกไหมนะครับเพราะแสดงว่าอันนี้คือภาวะปกติละนะครับหกสี่หกห้ากระโดดแบบนี้แล้วย้อนกลับมาเหลือหมื่นล้านเนี่ยนะครับมันก็ อาจจะไม่ปกติไง กระโดดกระโดดมากไปนะครับมันก็เลยกดให้ พี อี อ่ะต่ำลงมาเยอะมากเลยนะครับ อ่า ถ้าดูไม่ละเอียดอ่ะเราก็จะมองว่าเอ้ยปีหกสี่หกห้า พี อี ต่ำน่าซื้อน่าซื้อใช่ไหมแต่ถ้าเรามองโครงสร้างคือ มันไม่มันไม่ปกตินะครับมันไม่มันไม่มันไม่ปกตินะ อ่ามันก็เลยทำให้ พี อี ค่อนข้างที่จะเพี้ยนนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะ ผมก็มองว่าโอเคในส่วนของงบการเงินอาจจะดูยากไปนิดนึงนะครับ มีวิกฤตเศรษฐกิจด้วยนะ แล้วก็ ลองใช้กราฟเทคนิคนะครับ ช่วยจับ เพิ่มดีไหมนะ ว่ามันจะไปในทางที่ทางไหนจริงๆนะครับนะแล้วก็ลองกดที่กราฟดูนะครับ กราฟของ BCH นะครับ ก็ เอ่อ กราฟระยะยาวเป็น sideway down นะครับ เป็น sideway down อ่ารายได้มันโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนะครับ เพราะอาจจะเป็นอย่างที่ผมบอกอ่ะคือคืออยู่อยู่ดีๆรายได้รวมมันมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ในตอนปีหกสี่หกห้าถูกไหมนะครับ มันก็เลยทำให้ BCH อ่ะ ราคาหุ้นค่อนข้างที่จะขึ้นมาพอสมควร แต่ถ้าเราวิเคราะห์ดีๆนะครับ ว่าเหตุการณ์มันอาจจะไม่ปกติ และถ้ามันกลับมาในโซนปกติอ่ะ ราคามันควรจะอยู่แถวไหน ราคามันก็ควรน่าจะต้องอยู่แถวบริเวณแถวเดิมใช่ไหมครับ แถวบริเวณสิบเจ็ดนะ บริเวณสิบเจ็ดนะครับ อันที่มองไว้ข้างต้นนะ แต่จะแล้วก็กราฟอ่ะ ตอนนี้มันกำลังทำรูปแบบของ sideway down อยู่นะครับ sideway down คืออะไรก็คือ sideway down อ่ะมันสามารถเป็นไปได้ทั้งว่าราคาเตี้ยลงไปเรื่อยๆ หรือ indicator เตี้ยลงไปเรื่อยๆนะครับ บางทีอ่ะ มันอาจจะเข้าเงื่อนไขว่าราคาอาจจะทำจุดสูงสุดใหม่ก็ได้ แต่ ตัวของ indicator อ่ะมันอาจจะ sideway down ลงไป ซึ่งสุดท้ายอ่ะถ้าตัว indicator อ่ะมัน sideway down ลงไป สุดท้ายก็จะเกิดการลงแรงในหุ้นตัวนั้นๆอยู่ดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ BCH อ่ะมันกำลังทำ sideway down ในส่วนของ indicator นะครับ แล้วก็ แต่ในส่วนราคาก็ก็ใช่เหมือนกันเนาะนะครับ ในส่วนของราคาก็ใช่เหมือนกัน แต่มันจะถ้าเกิดมันเหวี่ยงขึ้นไปแถวยี่สิบกลางใหม่ยี่สิบต้นใหม่มันก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ แต่ว่า indicator ไม่ดีแล้วนะครับ เริ่มเริ่มที่จะ เหนื่อยเหนื่อยนิดนึงนะครับ คือ sideway อ่ะแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาด down ขนาดนั้นอ่ะ อารมณ์แบบ sideway แต่ว่าค่อนไปทาง sideway down มากกว่านะครับ ถ้าจะเข้าซื้อนะครับสำหรับ BCH ก็จะมีแนวรับอยู่ บริเวณ สิบเก้าจุดสอง นะครับ เป็นแนวรับหลักนะ แล้วก็อีกทีก็บริเวณ สิบแปด นะครับ สิบแปดจุดสี่ นะ อืม สิบเก้าจุดสอง สิบแปดจุดสี่ แล้วก็ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะครับ ในเมื่อมันคลุมเครือทั้งในส่วนของ ตัวงบการเงินนะครับ แล้วก็คลุมเครือในส่วนของกราฟ เพราะฉะนั้นผมก็เลือกที่จะไม่เล่นนะครับ เลือกที่จะไม่เล่นในส่วนของตัวของ bch นะ ประกอบกับตัวเซตนะครับ SET Index อ่ะ ใครตามไลฟ์ผมมาตลอดนะครับ ก็จะรู้ว่า SET Index เป็นขาลงมาต่อเนื่องกันมาเป็นปีแล้วนะครับ ก็ถ้าจิตวิทยาเซตมันไม่ดีนะครับ มันก็จะทำให้หุ้นตัวอื่นมันแย่ตามไปด้วยนะครับ ก็ยิ่งทำให้ผมไม่สนใจในส่วนของหุ้นตัวนี้เข้าไปอีกนะครับต่างคนต่างความคิดเนาะนะครับ ก็ใครชอบใจนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่อง YouTube ได้นะครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะว่าหุ้นแต่ละตัวของผมพูดไว้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายทิศทางมันเป็นไปตามที่ผมพูดไหมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะถูกนะครับ ก็ไม่ได้ถูกทุกตัวนะครับ แต่ถ้าส่วนใหญ่ถูกก็ถือว่าโอเคละนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะ โอเค ตอนนี้ก็ทำไว้ประมาณห้าสิบกว่าตัวแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ